สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่หน้าประตูวัดอุโมงค์นะครับ ซึ่งอยู่ในย่านชุมชนนะครับ หลังมชนะครับ ก็วัดนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ตีสี่นะครับ จนถึงสองทุ่มนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ก็อยู่ที่เวลาประมาณหกโมงสี่สิบนะครับ ก็โอ๊ตจะมีเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เข้าไปในวัดป่ากันนะครับ เพราะว่าโอ๊ตได้ทำการนัดกับ เอฟ ซี ไว้นะครับ ว่าจะถ่ายทำไลฟ์สดนะครับ หรือว่าทำคลิปให้ชมนะครับ ในส่วนของวัดอุโมงค์ที่เป็นมีพระเจดีย์นะครับ ที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ของวัดที่หลวงพระบางนะครับ เป็นพระเจดีย์ที่ทรงละไม้คล้ายคลึงกันนะครับ ราวกับว่าเป็นสถาปัตยกรรมเดียวกันเลยนะครับ ที่หลวงพระบางกับเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับมองด้วยตาเปล่านี้ที่นี่มืดแล้วนะครับ มืดถนัดตาเลยนะครับ แต่ว่ากล้องก็ปรับแสงให้นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถนะครับ ซึ่งเงียบมากนะครับตอนนี้นะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็ต้องทำเวลานะครับ ซึ่งบริเวณวัดนี้นะครับ อ่า พุทธศาสนิกชนนะครับ หรือว่า อ่า ประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถมาเที่ยววัดได้ และก็มาศึกษาธรรมะได้ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถมาปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะครับ สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน แบบนี้นะครับ แล้วก็นุ่งขาวห่มขาวเดินจงกรมวัดนี้โอ๊ตไม่ยังไม่เคยมาปฏิบัติธรรมนะครับ โอ๊ตเคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดอ่าล่ำเปิง ซึ่งอยู่เลยถัดออกไปจากตรงนี้นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีวัดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเจริญรุ่งรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา ของคนในอดีตนะครับ สู่ปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นผังแผนผังของวัดอุโมงค์นะครับ ก็จะมีเป็นตัวเลขนะครับ เป็นเหมือนกับว่าแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปสามารถอ่านได้ตามนี้ได้เลยนะครับ อืม น่าจะมีโบรชัวร์ด้วยเนาะ นี้นะครับที่โอ๊ตพูดถึงก็คือตรงนี้นะครับ หมายเลขแปด นี่นะครับ สถาปัตยกรรมเหมือนกับหลวงพระบางเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าขยายภาพแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ก็จะเห็นเป็นแผนผังนะครับ ที่เป็นทางการนะครับ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ โอ๊ตก็ มาช้านิดนึงนะครับ ทางวัดน่าจะมีไฟนะครับ โอ๊ตก็จะอยู่ สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยากจะไลฟ์สดที่นี่นะครับ บริเวณวัดตอนนี้นะครับ ก็เงียบนะครับ แล้วก็เริ่มมืดแล้ว แล้วมีฝนก็ตั้งเค้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ท้องฟ้าสีเหลือง ตรงนี้นะครับก็ อ่าโอจะพามาทางนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ นะครับ ของวัดอุโมงค์ซึ่งมีหนึ่งเดียวใน คาดว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่มีวัดที่มี สถาปัตยกรรมในรูปแบบนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับหลุมหลบหลบภัยนะครับ ซึ่งบันไดด้านบนนี้ที่โอ๊ตกำลังจะขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ไปทำ เดี๋ยวโอ๊ตจะเดินไปใกล้ๆนะครับ จะได้เห็น เพราะว่าอันนี้โอ๊ตเคยมาทำการไลฟ์สดแล้วนะครับ ถ้ากลางวันนะครับ บริเวณนี้จะร่มรื่นนะครับ ร่มเย็น ก็สามารถมาถ่ายแฟชั่นชุดล้านนา ตรงลานข้างหน้าได้นะครับ ส่วนสิ่งที่โอ๊ตอยากจะให้ อ่า เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ก็คืออ่า ลักษณะของ พระเจดีย์นะครับ ที่มีส่วนคล้ายกับพระเจดีย์ ที่ ประเทศลาวนะครับ หลวงพระบาง สมัยที่โอ๊ต เคยไปเที่ยวหลวงพระบางนะครับ ครั้งยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ตอนสมัยเรียนจบมหาวิทยาลัยมาใหม่ๆนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวหลวงพระบางนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของคนในอดีตมากนะครับ เหมือนกับว่าทำภูเขาขึ้นมา เออทำบันไดบนภูเขา แต่ว่าส่วนด้านล่างก็ขุดเจาะ นะครับ ขุดเจาะอุโมงค์ลงไปนะครับ วัดนี้ถึงได้มีชื่อว่าวัดอุโมงค์ครับ พญานาคนะครับ มีมนต์ขลังมากนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห วันนี้ ทะลุมิติจริงๆนะครับ เพราะว่าฟ้าฝนเริ่มตั้งเขาเหมือนจะตกแล้วนะครับ แต่เป็นสีทองเหลืองอร่ามนะครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วดีใจจังเลยนะครับ ก็มีดีใจที่มีโอกาสนะครับ พา เอฟ ซี ได้มาชื่นชมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ ที่หลวงพระบางจะองค์ใหญ่กว่านี้นะครับ <coughs> แล้วกลีบดอกบัวด้านล่างจะจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ที่โอ๊ตไปที่หลวงพระบางมานะครับ แต่ส่วนประวัติลึกๆแล้วนะครับ โอ๊ตก็จะไปหารายละเอียดมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็ทางวัดนี้ก็จะมีประวัติด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ และมีความตั้งใจนะครับของคนอนุอาปูชนียบุคคลในยุคอดีตนะครับ มีสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็นคำกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้เป็นคำกล่าวคล้ายๆกับคำกราบทูลไม่ใช่พุทธประวัติหรือว่าประวัติของที่นี่ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องอาจจะ search ถ้าสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะรู้ประวัติสามารถ search ได้เลยนะครับแต่ส่วนของโอ๊ตที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆอ่าได้อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นี้นะครับ ก็จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว เอฟ ซี จะได้สามารถนะครับ ติดตามคลิปดีๆของโอ๊ตได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity